สวัสดีครับ ผมก้าวฟอร์ดปทุมนะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนนะครับ วันนี้เราจะพามาชม Ford Ranger XLT 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติคันนี้กันนะครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับ วันนี้จะเป็นชุดแต่ง Hamer รอบคันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวด้วยนะครับ ไปรับชมมันเริ่มจากทางด้านบนเลยนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิตรูปแรดนะครับทำสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับ ตัวแรดจะเป็นสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามและดุดัน ถัดลงมาที่ข้างหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับ ตัดด้วยฟอนต์ FORD นะครับ ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าลูกค้าต้องการสีอะไร ถัดลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ จะมีไฟ double light มาให้นะครับ จะเป็นไฟหรี่กับไฟตัดหมอกมาให้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วจะมีห่วงลากจูงนะครับ ตัวสีแดงตัวนี้ แล้วมียางกระแทกกันเสียงให้นะครับ ห่วงตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และพิเศษตรงป้ายทะเบียนนะครับ สามารถปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ผมได้อัปเกรด เป็นไฟมัดแตงเต็มระบบให้นะครับ ที่ประกอบไปด้วยครีบฉลาม 3 ขีด แล้วก็ไฟ daylight นะครับ จะมีลูกแก้วให้แล้วก็มีไฟวงแหวนให้นะครับ ไฟลูกแก้วตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วขยับมากันที่ด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ 6 ขนาด 6 นิ้วนะครับ มีหมุดให้ด้วยนะครับ ถึง 6 จุดนะครับ คิ้วตัวนี้เราไม่ได้ทำการเจาะยึดกับตัวรถนะครับ เราเป็นการ ติดกาวประสาน แล้วก็ติดกาวยิงซิลิโคนอย่างดีให้นะครับ ไม่หลุดนะครับ เพื่อให้เข้ากับซุ้มล้อนะครับ มาขยับมาที่ล้อกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 20 นะครับ แม็กตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเราจะใส่เป็นยางของ MD นะครับ ยางตัวนี้จะเหมาะกับการลุยนะครับ แต่สามารถวิ่งบนทางเรียบได้ไหมวิ่งได้ครับ แต่ก็อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย ซีรีส์ยางนะครับจะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 นะครับ R20 นะครับ ผมได้ทำการยกขึ้น 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้ล้อไม่ติดซุ้มตัวนี้นะครับ และคันนี้ได้เปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คเดิมปีกนกเดิมนะครับ แล้วขยับมาที่ด้านข้างอีกนะครับ คืออันนี้ฝาครอบแก้มโลโก้นะครับ เบ้ากันรอยนะครับ แล้วก็ กันสาดตัวนี้เราแถมให้ ไปในโปรเลยนะครับ แล้วฟิล์มนี่เราได้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ความมืดความสว่างที่ 40 60 80 แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ แล้วเรามาที่ด้านล่างนะครับ เป็นบันไดข้างของ Hummer นะครับ พิเศษคือจะมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับ เวลาเราเปิดปุ๊บเราสามารถมองเห็นทาง แล้วข้างตัวรถนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับ หรือจะให้เราออกแบบก็ได้ แบบมีเยอะมากมายนะครับ แล้วมาที่ฝาครอบน้ำมันตัวนี้เราก็ติดให้นะครับ คิ้วล้อ ขนาด 6 นิ้ว แล้วก็ติดให้เพื่อให้เข้ากับด้านหน้านะครับ เพื่อความสวยงาม ด้านหลังเราก็ยก 2 นิ้วให้เหมือนกันนะครับ
ส่วน roll bar นะครับ
เป็นของ Hummer นะครับ ที่พิเศษสวยงามคือจะมีตะแกรงตัวนี้นะครับ และด้านหลังจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ แล้วมีไฟส่องกระบะท้ายให้นะครับ และในส่วนของไฟท้ายนะครับ เราได้เปลี่ยนเป็นไฟ LED ตัว J นะครับ แล้วเพิ่มไฟ LED ให้นะครับ แล้วทำ ฝาครอบรมดำนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามความดุดันเพื่อเข้ากับตัวรถ และส่วนฝากระบะท้ายนะครับ ผมได้ติดฝาครอบกระบะท้าย ตัดด้วยฟอนต์ FORD นะครับส่วนกันชนท้ายนะครับ ที่มาพร้อมนะครับกับไฟส่องป้ายนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเตอร์กับระยะถอยหลังนะครับ เราถอดจากตัวเดิมมาใส่ตัวนี้ให้นะครับ เป็นกันชนของ Hummer เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดงสวยงามให้เลยตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และส่วนรูที่ตรงนี้เราสามารถติดหมุดลากเรือได้นะครับ สามารถลาก ได้จริงใช้งานได้จริงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับชุดแต่ง Hummer รอบคันของ XLT 4 ประตูคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ